มีรถใหญ่แบบยากแบบเมื่อส่งมีมาส่งบ่ยากดอกไอ้รถใหญ่ไปส่งลงไปหยังอะ
มื้อนี้
ไปหา
พูดไปนำลูกโอพูด
มื้อนี้พาไปนอนนาครับนี่มานอนนาครับ
ลุงโอ๋เท่านั้นมีไก่พร้อม
มีอู่น่ะเห็นที่บอกอู่น่ะลง
ฮะ
นั่นเด้ไก่
ไหนเออน่ะไกล
ไปรับน้องเนี่ยยอดบ้านโนนงิ้ววันนี้แม่
นอนนา
หนาวเลย
ผมไม่ได้บอกไปรับแม่
ครับ มาเบิ่งอันนี้นะครับแน่
มีแบ้กินเหมือนแบ้เลยไหม
งัวงัวบ่แม่นแม่
กินขี่แบ้กับขี่งวมก็คือกันตัว
เด็ก
เฮ้ยเฮ้ยง่วงส่องเบิ่งนะง่วงไม่ส่องเบิ่งก็พี่พี่ขี่เด็ดเด็ดเด็ด
ยาย ใครบอก
นี่
อยู่นี่ล่ะเพิ่งมาฮอดโอมะนาวเลยจอดหาอยู่สุดท้ายเลยมาจ้า
มันเพ่น
อยู่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนา
ยังไงจังว่าไปหาที่บ้านตรงนี้นึกไฟบอกที่ไปหาน้องบอกอยู่ก็เลยมาที่สูนี่
พาเด็กๆมานอนทุ่งนา
ว่าสิเป็นหมอลำอ่ะ
วันนี้นอนทุ่งนานะครับ นี่
มีหมาแอบจ้องเบิ่งเจ้า
แนวไหน
สุดยอดแล้วนี่อากาศดีดีครับนี่อากาศ
อากาศหนาวเย็น
อากาศเย็นเย็น
โจว่าคนนี้ดีกันว่าถือคอสนุกกินสนุกได้สนุกอยู่
อืมเดี๋ยว โอ้ยอย่าอุ้มอ่ะ
ฮะ
คนเนี่ย
ไม่
ไปยัง
อันว่าถือคอสนุกกินสนุกได้สนุกอยู่ อยากกินยังได้กินหมด
เป็นทุกอย่าง
เด้อ
เงินนี่ที่กับว่ากีแม่นขอแค่ว่าเว่าถือ เจ้าก็บอกว่าเป็นไอ้ห่าขอด้วยหัวใจก็มันหนีมันมากับหลังก็เลยมาตามมันมาผมมาเทผมมาเทคนเทศยังก็บอกแล้วไปซีเดอร์ได้ยินบอก
อืม
อ๋อน่ะสวัสดีดาวโลดเงินใหญ่เลยนี่
อืม
ที่มีเป็ดทอง
ฮะ
ไม่เคยเห็นเป็ดแอบมาเดินเที่ยวฮันเดเป็ดตัวน่ะ
อืม
อืม
ไปดูข้องนู่นก็แอบมันอ่อนเนาะ
ไปยัง
ไปดูข้อไก่
ไปแม่
คนบ่ได้ยินหรอกเธอ
กาบ
มันอันนั้นเด้เดี๋ยวบ่ต้องไปดอกมันหลังเปียว
เออ
กาบ
ยินบ่นี่
นี่
กาบ
นี่เด้นี่เด้เป็ด
มันสิแอบหนีน้ำหนีลงน้ำอยู่บอกเป็ดตัวนี้ไงเฮ้ย
ไว้ไว้นี่เอาน้ำรับอยู่มาหลานอย่างไปเด้อ
กลับ เฮ้ย เฮ้ย ตายบ่อยู่ซื่อให้
น้ำเลิกน้ำเลิกจะมาไก่มาทางพี่
มันหันคออยู่ จังเหนียว
มาเพื่อเป็ดกลับกลับอาบน้ำในคลองตาก็ต้องมามอง
อยากที่เราในบินเพราะเราบินไปถึงนอกโลก อืม
อากาศดีปะทุ่งหนูทุ่งนา
หนาว น้ำมันกลัวไม่ได้ไปเลย
มันบ่ได้ยินดอก
แม่ว่า
สโลสเลเนี่ยแม่นเพิ่นอยู่สวนทางกับน้องบางอย่างหันน้องว่าคือคือพ่อใหญ่นี่แท้ป่ะ
อืม
แม่
สโลสเลบ่ถึงระบบอีหลีจะไปบอกเพิ่นไปหา
พ่อ ลูกเดียวนี้
ไม่เดี๋ยวไปหาให้หยัง
จักจะพากันไปชุมนุมอย่างหันคนก็เมื่อยเขา
เดียวนี้ เดียวนี้
จะพากันเป็นหยังอันนั้นก็ได้
เออไอ้ออบแล้วไปเรื่องบัวเลย
ผัวบ่อยวน
โอ้ยเบิ้งงัวตัวนี้มันแอบเบิ้ง
พุ่นที่บ้านโนนงิ้วทางเข้าเขามาเลยหมองโค้งๆที่แรกพุ่น
อันอันนี้ไปทำไหนเลยเนี่ย
ฮะ
นี่ไปเซ็นไหนเลยเนี่ย
บ่รู้แล้วน้องบ่จ่าย
แม่ทางหมอลำนี่
อยู่ในบ้านเขาสิไปบ่ได้เขาต้องหาเงินนะเพิ่นก่อนเขามีเงินเข้าใจบ่จุดมุ่งหมายพามาเอาเงินเด้เดี๋ยวนี้
แอบหลับเออเนี่ย
ฮะ
โอ้ยหมูโอดสิก็เงินแน่ก็เงิน แน่ของแน่
เดี๋ยวจะพึ่ง
ฮะ
จะพึ่ง
ฮะ
จะไปใส่
บ่ได้ไปใส่ดอกแก ไปใส่บ่ได้ขอบข่อยบ่ค่อยเข้าบ้านบ่ได้มาข่อยก็มานอนนานดิดิ
มาเกิน
อ๋อ
ต้องมาอยู่นี่บ่ได้ถ่ายได้หาลาวเด้ต้องได้ไปในบ้านน่ะเพราะเงินมีนำลาวเด้บ่มีเงินน่ะ
แม่สินอนอยู่นี่บอก
แม่สิพาสู่ไปเที่ยวแล้วสิไปส่งออกสู่คือเข้าใจยากเดี๋ยวกูถามแน่
แม่ ก็เข้าใจ
เพิ่นให้มาเอาเงินมาขอเงินเพิ่นแล้วก็ค่อยกลับแม่สิไปส่งเขาจะเอารถใหญ่ไปส่งแม่สิกลับมาของแม่เองเข้าใจบ่
ถ้าจะ
หมูโตนอนบ่ได้เดี๋ยวนอนเป็นซี่เดี๋ยวต้องกลับ เมื่อเมื่อเราหาลูกหาลูกสาวเขาอยู่ อยู่ผู้เดียวเพราะมีอีเอียดอ่ะ
อยู่ได้บ่ล่ะ
อยู่ได้อยู่ว่าอยู่ได้บอกว่าไปเล่นน้ำแป้งน้ำปอยบอกเขาว่าบ่ไปแล้วมันมามันบ่อยากมา ปกติเราสิดังไฟไปมื้อนี้บ่ได้ดังอะแต่ไฟบอกให้เล่นไปหับบ่เข้าใจไหมเว้าเข้าใจไหมเฮ็ดหยัง
อืม ทุ่งนา
พูดเอามอไซค์ไปหาบว่าแม่นรถใหญ่โอ้แม่นอีหลีสวนทางกันอย่างเงี้ยหั่นสโลสเลขนาดพ่อใหญ่หานี่แหละ
ทุ่งนา
เล่นได้ยี่บอไปเล่นน้ำเขาแป้งกับปอยยี่บอ
ตอนนี้อยู่ทุ่งนาครับ
มันสิไปไงห้อยมันสิไปให้เขามาหาบ
ทุ่งนานะครับ
ไปยี่บอ
ทุ่ง อากาศดีดีอยู่ทุ่งนาอากาศดีดี
แล้วหน่อยแล้วก็ไปส่งน้องอยู่หรอกไม่ได้หรอก
อืม อากาศดีมาก
ไปส่งมาเจ้าจะมาใหม่เพื่อแล้วไป
โอ้แม่งก็ได้
โอ้ย โอ้
อากาศ
ไอ้ผู้ได้บอกเป็นอ่ะ
โอ้ยว่าอัดซีมาเนาะก็เรียกต้นสารรถเนาะ
สี่มายังอีน้อยมันมามาไอ้แล้วสมาเห็นหมอลำก็เลยพาเรามาพอดีไงสวัสดีแล้วไหมพี่โอ
ไอ้สวัสดีครับ
ไอ้ห่าไอ้แพงลูกคือเด็กนี่นั่น
ว่าอัดซีมาเนาะมันบักหัวไปตัวเฮ็ดอิหยังแล้ว
มันบ่มา มันบอกว่ามันบ่กล้ามานอนที่ผู้หญิงอ่ะนี่มีก็ได้กลับไปส่งเนี่ยกลับไปส่งมันจะสิมาใหม่
เออ
เฮ้ยจังไหนเสร็จมันมานอนจังไหนมันนี่ มันบ่นอนเฮ้ยบอกแล้วกูว่ามันเครียดแล้วขอยไปกลับมันเลยขอยก็มาเบิ่งหมอลำเจ้าก็ใจบ่
พูดตีนน่ะ
เอาโอ้ย
ตีนน่ะ
โพดออบโพด
ตีนน่ะ
โพด
อัดบ่ดี
แล้วที่ขาบได้บ่
อย่ามาผา
โอ
สวัสดี้ครับแล้ว
เออมันมีคือบดังไฟไว้
ดังจังเลย
อยู่ในบ้านบ่คือไม่เสียงอยู่ข้างในสุดๆบ่ที่บ่
ก็เออก็อยู่พุ่นล่ะนั่นนั่น
อ๋อ ป๊าด
ไปว่าลูกไปของเล่นหลายบ่
อืม
เดี๋ยวแล้วอีท่านต้องไปฮอดอยู่เนาะอันนี้ก็
เราไปเราไปบ่
อีท่านไปจังเลย
ลูกขอเงินเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โยโยลูกลูกคอยโมไม่ได้สั่งดิมันคอย
แม่มันละสั่งอะดังไฟหัวกัน
ดังไฟหัวดังไฟคน
บักไงเมื่อกี้จอดรถกางเกงขอเล่นผีกัน
ลูกข่อยมีเงินอยู่แล้ว
โอ้
เป็นน้ำแม่มันน่ะล่ะ
ได้แล้วข่าวคอนเทนต์นี่ลูกพี่ที่บริจาคไปใช้บริการที่นี่จ้างลาอยู่เจ้า
งัวครับงัวมันอยู่คอกงัว
ที่แต่ว่าตู้ว่าไปเที่ยวหมอลำหมอลำเห็นกันมันอยู่นั่นกันเมาเลยไปแล้วก็ไปแล้วกันเลยกับเราสองคนที่เห็นเพื่อนพอดีไปแล้วนี่บอกเรื่องหมอลำ
วันนี้นอนอยู่คอกงัวครับ อ๋ออยู่คอกงัวเดี๋ยวมันนะ
งานหมอลำอีกแล้ว ออกออกอย่าไปไกลรถรถล่มด้วยน่ะมันที่ว่าดีน่ะเขาเนี่ยไปตำรวจเลยแต่ว่าเขาเขาเขาถึงกัน
เพราะว่าต้อง
พาไปเลยของเลยนี่ก็พากลับไปกลับมาใหม่เลย
เพราะว่าต้องไปบุญกฐินในพระราชทานวันที่ยี่สิบหก
อยาก
อ๋อไม่อีกบ่
อยากดำ
กฐินพระราชทานหลวงวัดหลวงปู่สาม
หลวงปู่ที่สามเดือนพฤศจิกาสองพันห้า
กฐินพระเทพ แล้วเพิ่นบ่มีแนวเงินดอกของหลวงปู่สาม
ก็พ่อบ่ติดกระทงหลายติดชงหลายเนาะ
บ่ติดจังไดกฐินพระราชทานกฐินพระเทพอะ
เอ้ย
กฐินกฐินไงพร้อมแหม
โอ้ยกฐินหลวงเนาะ
หลวงพร้อม
กฐินพระเทพอะวันที่ยี่สิบหกนี่แหละ ก็คนระดับคุณเหลียวมา ไปใกล้เพิ่นได้หรือ
เป็นหยังอะ
โอ้ยเจ้าว่าเพิ่นสิให้เขาใกล้หรือบ่ให้เขาใกล้
อู้เกี่ยวดอก
บ่ซั่นก็แม่นมีตั้งแต่
ก็เบิ่งอยู่ไกลกันนะ
ตัวแทนเพิ่นก็แล้วมาเพราะว่าหลวงปู่ปางลงมานี่
นี่
โทรหาเจ้าของโทรแล้วก็มาเขา
ไปเลยคนหลับไปที่โทรศัพท์รถของมอเตอร์ไซค์ครับพี่เอาออกมาก็ได้ตายเครื่อง
มา เนี่ย จะเกิด
อันนี้ก็
จั่งใดครับเนี่ย
ไปก็ลูกมันถ้าเสียมันบ่ได้หนึ่งเขาหนึ่งน้ำมันพาลูกน้อยมัน
ทุ่งน้ำ
โทรศัพท์ไม่ออมเลยเขาเอามาเขาเพื่อไม่ได้ติดต่อเลย
น้ำทุ่งนา
เงินให้มันเลยพามันไป เล่นของเล่นแล้วที่ไปส่งมัน
อย่าลืมนะครับ
เอาเอาไว้แค่ลูก
มันสิกลับมาหมอลำบัดนั้นน่ะ
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ
มากับ ของ.